สวัสดีค่ะ กินข้าวอีกแล้วค่ะทุกคน เพียพริก อันนี้พริกเผานะคะ ทุกคนทำเอง หมูทอด หมูสามชั้นทอดค่ะทุกคน หิวข้าวแล้วค่ะทุกคนมาลงมือทานกันเลยนะคะ ผักก็เพียบค่ะ ผักมีแต่ผักเก่าๆทุกคน ไม่ได้ไปร้านไทยเลย อยากได้ถั่วฝักยาว ถั่วฝักยาวเป็นผักโปรดมากค่ะ พริกเผาทำเองแซ่บมาก มะเขือ เติมไขมัน ต้องขออภัยเสียงดังด้วยนะคะ อบให้แฟน ทำกับข้าวให้แฟน ตั้งนี้ก็ต้ม กินกับส้มตำขนมจีนนะทุกคนเนาะ ซื้อมาจากงานไทยอาทิตย์ที่แล้ว เสียดาย น่าจะซื้อมาเยอะกว่านี้ ไม่คิดว่ารสชาติเขาจะอร่อยทุกคน หวาน หมูสามชั้น ฝนจะตกอีกแล้ว อากาศมืด ทุกคนเดี๋ยวมาแป๊บนึงค่ะ มาแล้วจ้า ไปเอาอันนี้มา เห็ดผึ้งหวานจากปีที่แล้วทุกคนแช่ตู้เย็นไว้ ถ้าจะร้อนมากเลยทุกคนเอ้ยทุกคนต้องขออภัยในความเสียงดังด้วยนะคะ อันนี้ก็ดูดฝุ่นอันนี้ก็ดูดความร้อน ดูดควัน อันนี้ก็เตาอบ เรารอไม่ได้เราหิวค่ะ อันนี้ไม่ร้อนทุกคน ควันอันนี้มา เขาเป่าเฉยเลย มาค่ะ มาชิมเห็ดกัน แต่เราว่าเราไม่ค่อยชอบกลิ่นเขาเท่าไหร่นะคะทุกคน ก็พอกินได้สำหรับเราไม่ถึงกับว้าวค่ะ ร้อนค่ะร้อน แต่เราชอบหาทุกคนสนุกดีเข้าป่าเนาะ เมื่อก่อนเข้าห้างทุกคนเดี๋ยวนี้เข้าแต่ป่า เดี๋ยวรออีกเดือนหน้า เราจะ <laughs> ควันมาอีกแล้วทุกคน หลงทุกทีเลย เห็ดผึ้งหวาน คอเย้าหันชื่อภาษาสวีเดน ใช้ได้ ปีนี้ยังไม่ออกนะคะ ที่อื่นออกเต็มเลย ติดใจทุกคน กินน้ำพริกเข้ากับน้ำพริก อันนี้ขาเขาค่ะ ขาอวบมาก มะเขือ ช่วงนี้ไม่ค่อยได้ออกไปข้างนอกทำคลิปค่ะทุกคน มีแต่คลิปกิน น้ำอร่อยที่สุดในโลกเลยทุกคน ทุกคนที่สวีเดนน่ะ เขากินน้ำในก๊อกอย่างนี้ได้เลยนะคะ เนี่ย ไม่ว่าจะในห้องน้ำ ที่สาธารณะต่างๆ เปิดกินได้เลยนะ ที่นี่สะอาดค่ะ จะพูดถึง น้ำสะอาดก็จริงแต่ว่าเปิดก๊อกในห้องน้ำมันก็มีความรู้สึกแปลกๆนะทุกคนเนาะ แต่ถ้าหาซื้อไม่ได้จริงๆ ถ้ากระหายน้ำไม่กินค่ะ ไม่ใช่เฉพาะสวีเดนนะทุกคน เราคิดว่าทั่วยุโรปอะค่ะ หมูสามชั้น เติมไขมัน เราชอบกินข้าวคำน้ำคำทุกคน แล้วก็กินข้าวได้ไม่เยอะ แต่ก็ไม่ผอม อย่าพึ่ง ร้อนค่ะ ทุกคน วันนี้ยินดีกับเพื่อนๆด้วยนะคะ มีหลายคนที่ได้ตั้งค่าเครื่องมือเยอะเลยวันนี้ ฟันก็ไม่ดีทุกคนไม่ใช่อะไร ทุกคนคะช่วงนี้ Facebook สร้างรายได้ <coughs> ยากมากนะคะ ทุกคนถ้าจะสร้างรายได้จากเนื้อหาอย่างเดียวอะค่ะทุกคน เพราะว่าเดี๋ยวนี้ Facebook เขาจะ ให้ ทุกคนสร้างรายได้ด้วยการขายของนะคะทุกคนโปรโมทสินค้าของตัวเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะทุกคน เขาจะเน้นทางนู้นค่ะ ก็ สร้างรายได้ได้2-3ทางโฆษณาในคลิป จาก สร้างรายได้จากเนื้อหาเนาะทุกคนเนาะแล้วก็ขายของได้อีกแล้วก็โปรโมทสินค้าตัวเองอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ แปะลิงก์ขายสินค้าอย่างนี้ได้ เราไม่แน่ใจว่าประเทศสวีเดนทางยุโรปนี้แปะลิงก์ได้ไหมคะทุกคนเราแปะไม่ได้ค่ะทุกคนทำไมเราแปะของ เทโมมาไม่ได้ค่ะทุกคนเรา ไม่รู้ตั้งค่ายังไงทุกคนถ้าใครรู้ขอคำแนะนำด้วยนะคะ เรารู้ว่าเอาลิงก์มายังไงแต่ว่าพอเราแปะลงไปแล้วมันเป็นสีแดงอะค่ะทุกคน เป็นเพราะประเทศที่นี่ของเราไม่สามารถแปะลิงก์ขายสินค้าได้เนาะเพราะว่าภาษีในเรื่องภาษีนี่ก็ เคร่งครัดพอสมควรค่ะประเทศที่เราอยู่เนาะสวีเดน ยากมาก เห็ดผึ้ง เห็ดผึ้งตอนใต้สวีเดน อะไรจากปีที่แล้วทุกคน เดี๋ยวปีนี้เดือนหน้าจะไปเก็บช่วงนี้ยังไม่ออกค่ะ ทุกคนเดี๋ยวเราไปเอาข้าวอีกนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ